หากพูดถึงก๋วยเตี๋ยวต้องไปที่อำเภอควนโดน เพราะมีขายอยู่หลายร้านมาก แต่ร้านที่จะพาไปกินในวันนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวโบราณดั้งเดิมที่ใช้กระทะในการทำก๋วยเตี๋ยวน้ำแดงโบราณเพียงใบเดียว ซึ่งจะเปิดหน้าบ้านเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเพียงหนึ่งวันเท่านั้นคือวันอังคาร และจะไปขายที่ตลาดนัดควนโดนในวันพุธ ร้านที่ว่านั้นคือร้านกะบุษยาดาแลหมัน ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่เก้าตำบลควนสตออำเภอควนโดน เป็นร้านเก่าแก่ดั้งเดิมที่ใช้พื้นที่หน้าบ้านขายมาถึงสามรุ่น และขายมานานกว่า ห้าสิบ ปีแล้วค่ะ ลูกค้าที่ชื่นชอบจะเป็นที่รู้กันว่าร้านนี้จะขายเฉพาะวันอังคารวันเดียวเท่านั้น ต้องเป็นลูกค้าที่ตั้งใจไปกินก๋วยเตี๋ยวโบราณน้ำแดงจริงๆ เพราะร้านนี้จะขายเฉพาะก๋วยเตี๋ยวโบราณน้ำแดงและผัดซีอิ๊ว กาบุษยาดาแรหมันเจ้าของร้านบอกนะคะว่าก๋วยเตี๋ยวโบราณน้ำแดงหากเป็นของดั้งเดิมต้องที่อำเภอควนโดน เนื่องจากอำเภอควนโดนมีคนทำเส้นก๋วยเตี๋ยวโบราณ ที่ใช้วิธีทำแบบดั้งเดิม เส้นจะมีความเหนียวนุ่ม เวลานำมาทำก๋วยเตี๋ยวโบราณ ซึ่งจะใช้ต้มในกระทะไม่ใช่วิธีการลวกเส้นเหมือนก๋วยเตี๋ยวทั่วไป เส้นจะพอดีไม่เปื่อยยุ่ย วิธีทำก๋วยเตี๋ยวโบราณคือจะใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไปต้มในกระทะ พร้อมใส่ซอสแดงเป็นเอกลักษณ์ของก๋วยเตี๋ยวโบราณน้ำแดง ส่วนเครื่องปรุงนอกจากพริกป่นน้ำส้มแล้วจะมีถั่วคั่วบด เพื่อให้ลูกค้าได้ตักใส่เพิ่มความหอมความมันอีกด้วย ตอนนี้ตนสืบทอดเป็นรุ่นที่สาม โดยน้าสาวเป็นคนแรกที่ทำ จากนั้นก็จะเป็นพี่สาว และตนเป็นรุ่นที่สาม ซึ่งตนขายมาแล้วประมาณ ยี่สิบ ปี หากคิดตั้งแต่รุ่นแรกที่ขายก็กว่า ห้าสิบ ปีแล้ว สาเหตุที่ขายเฉพาะวันอังคาร เพราะสมัยก่อนที่น้าสาวขายนั้น ที่บ้านจะเป็นจุดรับซื้อยางพารา จะมีการรับซื้อเฉพาะวันอังคารสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง น้าสาวจึงทำก๋วยเตี๋ยวโบราณน้ำแดงขาย ลูกค้าที่มาขายยางพาราด้วย จึงเปิดขายเฉพาะวันอังคารวันเดียว แต่ละวันจะขายเฉพาะเส้นก๋วยเตี๋ยววันละ สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลกรัม ขายถ้วยละ สี่สิบ บาท ส่วนในวันพุธที่ตลาดนัดควนโดน เป็นที่ทราบของลูกค้าว่าหากจะมากินก๋วยเตี๋ยวโบราณน้ำแดง จะต้องมาวันอังคารเท่านั้น ร้านเปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น สำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวโบราณน้ำแดงของก๊ะบุษยาตั้งอยู่ที่หมู่เก้าตำบลควนสตออำเภอควนโดน ก่อนถึงโรงพยาบาลควนโดน เลี้ยวขวาซอยเกษตรสมบูรณ์ ขับตรงไปประมาณครึ่งกิโลเมตร ก็จะเห็นร้านแบบบ้านๆอยู่ซ้ายมือ แต่มีลูกค้าเข้าตลอดทั้งวัน หากใครอยากจะไปลองชิมก๋วยเตี๋ยวโบราณน้ำแดง สามารถเดินทางไปได้ที่ร้านกะบุษยา ตำบลควนสตอ อำเภอควนโดน จังหวัดสตูลค่ะ